ครับผมร้อยตำรวจเอกสุรพงษ์รัตนาวงศ์รองสารวัตรสืบสวนสภ.แม่สอดทำหน้าที่หัวหน้าสายตรวจตำบลแม่กาษาครับ วันที่สิบเอ็ดวันอาทิตย์ครับที่สิบเอ็ดสิงหาคม หกสอง ได้รับแจ้งจากผู้นำหมู่บ้านท่านกำนันสมศักดิ์ที่ยอดนะครับผู้นำชุมชนแจ้งมาว่ามีเหตุการณ์เด็ก พลัดจมน้ำตกเสียชีวิต รับแจ้งปุ๊บผมก็รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ แล้วก็ร้อยเวร เจ้าของคดีทราบ แล้วก็ไปดูที่เกิดเหตุ เบื้องต้นนะครับไปดูที่เกิดเหตุ ใช้เวลาประมาณ สิบสาม ยี่สิบ ไปดูที่เกิดเหตุ <coughs> เด็ก ไปดูใครมีคนงงครับที่น้ำตกที่เกิดเหตุมันเป็นแอ่งน้ำแอ่งน้ำสำหรับไว้ให้ให้น้ำรองรับน้ำที่จะให้เด็กคนคนเล่นน้ำ อ่าแล้วจะมีท่อระบายน้ำ พอไปเจอปุ๊บทราบว่าเด็กได้พลัด ลงไปในท่อฮะ ลงไปท่อแล้วทีนี้ก็แจ้งผมก็แจ้งกู้ภัยแจ้งชุดปฏิบัติการที่ช่วยเหลือที่อยู่ในพื้นที่ให้ไปตรวจสอบ ก็ช่วยเหลือกันนำเด็ก ที่ติดในท่อออกมาใช้เวลาประมาณ อ่าสิบสี่สิบกว่านาทีฮะ เอาเด็กขึ้นมาได้เด็กก็เสียชีวิตแล้วครับ
น้ำเนาะมันวิ่งมาโอ้ช่วยพ่องช่วยพ่องเนี่ยท่อนี่มันออกมาจากไหนครับเนี่ย เด็กผมหล่นลงในท่อนี่จะพดออกมาทางไหนเนาะบอกว่าต่อมันก็อยู่แค่นั้นเนาะถ้าเข้าไปต่อแล้วก็ออกมาได้อะไรอ่ะ ต้องตุ๊บต่ออ่ะ
อืม
แม่แกก็หล่นไปโดดลงน้ำเนาะ
อืม
โดดลงน้ำไปเซาะโค้นจ่วยกันนี่แก ทีนี้มีเออ มองคนหนึ่ง บอกว่าเอ๊ะมองมาจกทางเพศเราทางท้ายให้เนาะไอ้มองล้วงเข้าไปอ๋อเจอแข้งแล้วเจอแข้งแล้วอ่ะแข้งอยู่นี่อ่ะ ใจบดีใจสั่น โทรศัพท์ยังโทรมาได้เลย <laughs> กดมาได้เลย ใจบดี ครูก็ล่นไปล่นมาโอ้เอ็นดูครูก็ต่างหากอ่ะ ใจบดี คนกับแม่ล่มแม่ล่มแม่กะ ห้อง เขาแม่ก่อน
แล้ว แล้วตอนนี้ปิดร้านแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นให้ปิดชั่วคราวนะครับ
ปิดร้านเพราะว่า ขอให้ปีชั่วคราวขอคดีอย่างแล้วพุ่นนะคุณจะได้เปิดเนาะมาอย่างครับ เล่นแล้วก็ดีแล้วลูก รูดแป้สงสารครูแนมเจ้าอย่าง
ส่วนบริเวณนี้ครับเป็นบริเวณน้ำตกที่ไหลตกออกมาจากธรรมชาตินะครับ และบริเวณนี้ก็เป็นอ่าง ที่สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับน้ำให้เด็กๆได้เล่นน้ำกันนะครับ แต่ปรากฏว่าจะมีปล่องอยู่ แต่นี้นะครับที่
นี่ค่ะต้มมันเด็ก
อะไรนะก็ก่อนอื่นก็ คุณครูที่ทางคุณครูทาง พ่อแม่ของเด็กกันนะ ให้ดูแลลูกอย่างดีนะคะ อย่าให้เกิดขึ้นแบบนี้อีกค่ะ นะขอแค่นี้ค่ะแค่นี้ก็พวกเราก็ช้ำใจมากแล้วค่ะ ค่ะมันไม่มีอะไร มากแล้วก็พูดอะค่ะ
ขอบคุณครับ